สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ค่ะเรากลับมาพบกับคุณครูประยูร คำนวณใสอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกวิธีหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ การล่วงละเมิดทางเพศหมายถึงการกระทำหรือคำพูดเกี่ยวกับเรื่องทางเพศที่ลามกอนาจารหรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่นโดยบุคคลนั้นไม่ยินยอมนะคะ พฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การอยู่ในที่ลับตาคนสองต่อสอง เช่น ในห้องที่อยู่กันสองคน ในมุมอาคารที่ไม่มีคนเดินผ่าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เสี่ยงต่อการล่วงละเมิดทางเพศได้ง่ายค่ะ สอง การใกล้ชิดกับคนต่างเพศหรือเพศเดียวกัน และคนคนนั้น พยายามสัมผัสเนื้อต้องตัวเราอยู่เสมอโดยที่เราไม่ยินยอมนะคะ สาม การกลับบ้านมืดค่ำ และเดินในเส้นทางเปลี่ยวเพียงลำพังอาจถูกผู้ไม่หวังดีทำร้ายร่างกายได้ สี่ การแต่งกายที่ไม่เหมาะสม เช่น ใส่กางเกงหรือกระโปรงสั้นจนเกินไป หรือใส่เสื้อรัดรูป ทำให้เกิดการดึงดูดใจจากทางเพศตรงข้าม ห้า การไปเที่ยวเตร่ในเวลากลางคืน หรือไปเที่ยวตามสถานบันเทิง อาจทำให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศได้นะคะ หก การคบเพื่อนที่มีความประพฤติไม่ดีที่อาจชักชวนหรือล่อลวงเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เจ็ด การเสพสารเสพติด ดื่มสุรา หรือเครื่องดื่มมึนเมาต่างๆ จะทำให้เราขาดสติได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศค่ะ เราควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศโดยปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ลับตาคน เพียงคนเดียวหรืออยู่กับคนที่ไม่น่าไว้วางใจค่ะ สอง ไม่กลับบ้านมืดค่ำ ควรกลับบ้านให้ตรงเวลา หรือเรามีความจำเป็นจริงๆที่จะกลับบ้านมืดค่ำ เราก็ต้องโทรแจ้งผู้ปกครองทางบ้าน หรือโทรแจ้งให้ผู้ปกครองมารับนะคะ สาม การแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย และเหมาะสมกับกาลเทศะ สี่ ปฏิเสธคำชักชวนของคนที่มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่เรารู้จักก็ตามนะคะ ห้า เลือกคบเพื่อนที่มีความประพฤติดี แนะนำแต่สิ่งที่ดีให้กับเรา หก ไม่ทดลองหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสุราและสารเสพติดทุกชนิดนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ ถ้าเราถูกคนอื่นล่วงละเมิดทางเพศ หรือกระทำล่วงเกินในสิ่งที่เราไม่ชอบ และส่งผลต่อสุขภาพกายและใจ เราควรบอก พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวนะคะ เพราะท่านจะช่วยหาวิธีแก้ปัญหาให้กับเราได้ สำหรับวันนี้นะคะ การป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศไปแล้วนะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะมีความรู้ความเข้าใจ และจะปฏิบัติตนในวิธีการหลีกเลี่ยง พฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ